21 wins and 9 l o s s e s คนนี้นักสู้พันผสมจากปุริรัมประเทศไทยโรเบิร์ตโรงเรียนรัชวินิตบ้างแก้วเห็นหน้าตาแล้วต่อกกอ็นึกถึงโรเบิร์ตแก่น,นรสิงเลยครับลูกลักแบบนี้แหละครับเดินหน้าเข้าหาครับก้าหวหดให้อยู่เลยครับมินแทกอ่องถือว่าตัวเองด,ดีเหมือนกันครับหมัดหนักสอกคมแข้งหนักอ่ะ เรียนย้ำแฟนๆว่าให้ความรู้ไปด้วยนะครับมวยประเภทนี้นวมเปิดนี้เป็นมวยปรบโอ้โหเดนจ้วงเลยครับมินแทอองเกืออไปแล้วครับแม่อย่าไปรับเยอะครับโรเบิร์ตครับโอ้สัญญาณอันตรายครับสัญญาณไม่ค่อยดีครับโรเบิร์ตครับโดนนี่แข่งนะครับต้องเปิดเกมบ้างครับเล่นบทโหดเลยครับมินแทอองจากเมียนมาโอ้ถ้าจะวิ่งเข้าหาเลยมินแทอองไต่เข้าไปครับพับในเห็นเลยแหละครับฐานล่างไม่ดีนะครับ อย่าไปใจใจเย็นนะครับมวยสามยกออกได้ออกเลยครับโอ้โห้ไอ้เข่ามาครับเร่งกระโดมโอ้โหทามชาจะเอียงแล้วครับโดนอะไรก็ระทวยตรงนั้นแหละครับโรเบิร์ตครับโอ้ยังไงครับยังไงครับแปลยครับแตกเลยครับโอ้ยไหวหรือเปล่าครับไปรับเยอะเกินไปครับแม่นี่ครับแล้วออกอาการขย objc เหกแบบนี้ เหลือเฟือเลยครับ53วินาทีโอ้ต้องกระโดดหลบเลยครับเอาครับจบประคองเอาตัวรอดได้ว่ากันยกหน้าครับหนึ่งนับในเสียหนึ่งแต้มนะครับแหมในขณะที่มินแทออกดูครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับจบเลยครับแหมถ้าศูนย์ล่างมันไม่ดีมันก็กระเทือนไปหมดนะครับนี่ครับโอโหรอเลยครับวันนี้มินแทออก ขวาครับเต็มกกหูเลยนะครับดอกสุดท้ายนี่ครับไปเอียงแก้มรอก็เจอขวาเข้าไปครับสับล่างอีกทีครับเก็บตั้งแต่ลูกจเจาะแล้วแะครับี่ครับสายครับโอ้โหวขวาครับเต็มกกหูเลยนะครับดอกสุดท้ายนี่ครับไปเอียงแก้มรอก็เจอขวาเข้าไปครับสับล่างอีกทีครับ เก็บตั้งแต่ลูกเจาะแล้วแหละครับนี่ครับสายครับโโอ้หขวาครับเต็มกกหูเลยนะครับดอกสุดท้ายนี่ครับไปเอียงแก้มรอก็เจอขวาเข้าไปครับสับล่างอีกทีครับเก็บตั้งแต่ลูกเจาะแล้วแหละครับนี่ครับสายไไว,วันนี้สวมบทนักชกโหดเลยนะครับมินแทอ่องโอ ชนะนกโรเบิร์ตโรงเรียนราชวิวนิตบางแก้วไปได้ในยกแรกครับเด็ดขาดจริงๆ